สวัสดีครับ ช่อง SupremeMilk ครับ วันนี้เราจะมาดูเกมแรกที่เล่นกันกับคุณโอมนะ ก็คือเกมที่เล่นเป็น ezreal แต่ว่าอ่านถูกไหม ezreal ezreal S S เอาเถอะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะ โอเค ตาที่แล้วยังไงต้นเกมเหมือนจะไม่มีกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยดี
อืม
เฮ้ยเอเวลินว่ะไอตัวนี้มัน พูดไงเดี๋ยวมันเหมือนตัวอะไรดีวะมันเหมือนจะล่องหนได้หรือไงนี่แหละไม่รู้เหมือน
มันเป็นอะไรเป็นกลางไม่ใช่
เอเวลินเหรอวะเห็นคนมาเอาปากอ้าวเนี่ยมันจะเอาป่า เล่นอะไรดีวะ
และอีซีนี้เป็นตำแหน่ง
อิ สเลียว ลีซินนะปกติลีซินเล่นป่า ไม่ค่อยเห็นเลนอื่นนะมันประมาณว่าจะแยกกันป่าแหละ Twisted Fate เลนกลาง
ขอบคุณ
ตัวข้างบนอะที่คล้ายๆแวนมันคือแวนเลยเว้ยเป็นแวนที่ ulti คือ warp ลงหัวเพื่อนหรือว่าเอ้ยไม่ warp ตรงไหนก็ได้ของ map แต่จะมีขอบเขตอยู่
หน้าสัตว์เล่นไงวะหน้าสัตว์
หน้าสัตว์เหรอหน้าสัตว์เดินไล่อะไรเพื่อน อัพท่าหนึ่งนำลัด creep ด้วยท่าหนึ่งกดหนึ่งลัดตี creep แต่ว่าตัวมันน่าสนใจตรงที่ มึงสามารถไอ้นี่ได้cancel animation ได้เวลาใช้ท่าหนึ่งสมมติตีแบบช้าๆใช่ป่ะ ลองกดแบบ ไอเนี่ย กดท่าหนึ่งปุ๊บมันจะหวดแหละเร็วขึ้นแบบสมมติตีช้าๆตีช้าๆพอกดหนึ่งปุ๊บมันเหมือน double hit เลย แบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างนั้น rune ที่มึงใส่มาโอมที่เป็นรูปมือมันถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ มันจะแบบว่า พอรีเสร็จปุ๊บอะถ้ามึงตีแชมเปี้ยนอีกทีมอะมันจะ รีเลือดมึง แบบบึ้งขึ้นมาเลย
ปึ้งเลย
ปึ้งขึ้นมาเลย
ดีดี
เฮ้ยมันจะปล่อย carry เหงาหงอยอยู่แบบคนเดียวจริงเหรอวะไอ้ Twisted Fate เนี่ย TF I need help
เอาไอพีซีไอดีไปใช่ไหม
อะไรนะ
อุ้ยเฮ้ยมันมาที่สองแล้วดิ มันเอาเรื่องอะ
อ๋อมัน double lane มึงใช่ไหม โอเคเลย
ปล่อยมันดิ ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไปจริงๆมันต้องมา double lane กู ดันป้อมให้มันไม่ต้องเอา creep ละไอ้พวกนี้ เฮ้ยตีป้อมฟรีอะเนี่ยเอา
มีใครรู้
มา เฮ้ยโดนดึงไปแล้ว Twisted Fate บ๊ายบาย โอ้ skill shot กูนี่แบบ บอกเลยกากกลัวมาก ต้องฝึกให้ดีกว่านี้ละ ไม่เปรี้ยวจังอะ ฮะ อ๋อกูโดนบ้าง เฮ้ย อะไรเนี่ย Twisted Fate นายจะไปแย่งลักคลิปไม่ได้ ดีซินเลนกลางเจอกันเหรอวะ ไปแก๊งให้ดีไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะดีนะ มันจะ overcommit แล้ววะ ไป ดีว่าซ้อนทัน
ต้องปักหวาดตรงนี้มา แจกตังค์
เอาอีกแล้ว Twisted Fate โดนดึงอีกแล้ว แอชเพิ่งมาเหรอวะ
ไม่แอสตอร่าอยู่เลนกู
มา อ๋อเรามาเพิ่งลงไปโอเคโอเคโอเคดี ถูกใจดีได้มา2คิวฟรีๆแล้วดีใจมาก ขอบใจมากทุกคน ตอนนี้เอากัน
อืม
CC มาดีกว่า
สโลว์ซะไอ้น้อง มันติมันทำอะไรวะดูหน้าสัตว์
นาซัสเหรอมันจะขยายร่างแล้วก็ตีเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้น แล้วก็อะไรวะ เหมือนจะตายยากขึ้นด้วยปะวะจำไม่ได้นะลองดู
อัพเลย สับหน้า
หลายอย่างอยู่
อืม เออ
ถ้ามันโลบอกนะเดี๋ยวยิงอันติขึ้นไปลัด
ว้าโดนแล้ว โดนแม่ขา เดินก็ช้าไม่ขา
เฮ้ย Twisted Fate ทำไร เฮ้ย <laughs> วาร์ปลงป้อมเฉย อะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันไม่แล้วมันไม่ขาแล้ว
เมื่อยขา
ตายตายตาย ปกติทำไมวะเนี่ย <laughs> นึกว่าจะวิ่งเร็วขึ้น <laughs> วิ่งเท่าเดิมเลย
อ้าวเหรอวิ่งเข้าเดิมเหรอเวรละ
เออ
อุ้ยลาก่อน Twisted Fate
แต่เราเปิดมา
เราช่วยนายไม่ได้
เปิดมา เปิดมาตีป้อมเปิดมาตีป้อม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่น่าไปยืนเทรดกับมันเลย โอ้ยหาเกิน
ตรงคนมานาหมด
ไปกลับไปเอาของ เห็นว่าเวลาออกของที่ชื่อว่า มุลามานาหรือไงนี่แหละ เราต้องพยายาม spam skill เรื่อยๆให้ mana cap มันขึ้นเร็วๆ ตอนแรกนึกว่าต้องใช้ใส่ฮีโร่แต่โอเค เฮ้ยกูติดเล่นฮีโร่แล้วเพื่อน ตากูหน่อย <laughs> มันต้องใช้ว่าแชมเปี้ยน <laughs> เขารู้หมดมาจากเกมอะไรแม่ง เอาอีกแล้ว หาทำอีกแล้ว
คิดขึ้นเป็นตัวอาร์ไปครับเลย ไป
มึงไม่ต้องใบเลย ขึ้นต้นด้วยตัว R ลงท้ายด้วยตัว V ขอบคุณ
อะไรก็ไม่รู้
เกมอะไรไม่รู้เนาะ
ไม่รู้จักมากเลย แลกกัน
เพื่อนอย่าเพิ่งโดน
ไม่ขา
มาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับทำอะไรเพื่อนผมครับ ถึงมันจะแย่งแบบ แย่งรัดฮิตกูบ่อยๆก็ตามแต่กูช่วยมัน
ไม่รู้ที่ใคร
โอ้ยลืมยิงเพื่อขอโทษโอ้โห แต่ถึงข้างบนปะวะ โดนปะ
ที่ถึง
<laughs> โดนนาซัดใช่ปะไม่ยิงกลาง <laughs> ขึ้นบนเฉย
เจ็บอยู่นะครับเจ็บอยู่ครึ่งหลอด
ตัวกูเริ่มแรงแล้วกูฆ่าไป 7แล้วเพื่อน
เฮ้ยใครวะเนี่ยใครมาวะเนี่ย มัตเตยี่อ่ะ ตรงเมื่อยขาซะมัตเตยี่ วิ่งเพลิน ไม่ทันแล้วเพื่อน
มาซ้อนแล้วเพื่อนกระทืบแม่ง
เข้าเลย
มาแล้วมาแล้ว
ทันไหม
โอ้มันมาแล้ว
เฮ้ยมันเปิดตีลูกมันเปิดตี โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยกู เอาเลยดูยอด
มาแล้ว โอ้ยยิงอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรจีจีโอ้โห โอ้ยอายเขาโอ้ย ตายแล้ว
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ฟูฟูฟู
skill shot อย่างนี้ โอ้ตายแล้ว
มันช็อตไม่ได้
อายเขาเลย เอเวลินเอาหน่อยไหม อุ้ย หลบไม่ทันด้วยอ่ะ
จิ้มความเลย
ตีลิฟเฮโร่ คล้ายๆกับ ยังไงนะของ RV อ่ะ จะเรียกว่า dark ก็ไม่เชิง
ไม่ขา
มันเป็นแบบตัวนี่เลยอ่ะ
ตัวใหม่ตัวใหม่เลยเอ้า เป็นล้าดิกู
ไม่เป็นไรดีแล้วเดี๋ยวละ
มันต้องปล่อยเลนไหน
เล่นไหนก็ได้ที่อยากดัน
เข้าเพื่อนใจเย็นนะเขาปล่อยเลนนี้เลยไหม
ได้ มางั้นเดี๋ยวกูขึ้นไปด้วย มาแล้วเพื่อน ค่อยออกของแล้วกูไปช่วยดันก่อน
ออกมาแล้ว
เอเนมี่โอ้โห แตกแล้วว่ะ รัวๆเลย
ไม่โหดนะป้อมป้อม
โอ้ยเพื่อนช่วยด้วย เฮ้ยมันโอ้โห แรงแรงโคตรโคตรฆ่ามันเพื่อน
ตรงไม่ขา
โอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าเลย โดนป้อมตีไปทีป่าวะ โดนป้อมตีไป156 damage โหตีแรงมากเลยอะนะซัดอะ นี่ของชิ้นเดียวเนี่ย
ใช่เพราะมันก็เปิดติดนะ
โดนอันติเข้าไป
แรงเลย
โดนเมื่อยขาด้วยเมื่อยเลย
เดินไม่ออก
<laughs> โดนเมื่อยขาเข้าไปทีรู้เรื่องเลย
สโล สโลได้เยอะแยะ ของ
มายิง อันติยัดหน้าเข้าไปเลย ไม่โดนว่ะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นมาเตยิอยู่ตรงไหนสักที่
แล้วมันละ
โอ้โห
วิ่งเข้าใส่เลย เอาว่า
เอา หล่นปะ
ไม่ถึงไม่ถึง วิ่งหนีวิ่งหนี
เดี๋ยววาดให้ โอ้เจ็บแล้วน่ะ
โอ้ยไม่หนี ไม่ขาไม่ขา
อุ้ย
โอ้ยโดนมึน โอ้ยเดินบน
มาเดี๋ยวโดดเข้ามาเดี๋ยวมาเตยิ
เอา
เฮ้ยไม่ใช่มาเตยิมารีซินโอ้ตายแล้ว
ลงป้อม
<laughs> เรียกมัวซั่วหมดแล้ว เดี๋ยวเลนกลางเยอะเพื่อน
ลงไป
เฮ้ย TF ลงหาเกิน
อ้าวอะไรเนี่ยมาเตอร์ยี่ แต่คน <laughs> มาเตอร์ยี่ หลง
เล่นอย่างนี้ ตีป้อมมาเถอะตีโคตรแรงแล้วตอนนี้
อุ้ย ใจ
มาเพื่อน
บาดแบบโปรเพลเยอร์
แทงให้อยู่
บางบาดแบบโปรเพลเยอร์
โอ้ยไม่ถึง เย่เรียบร้อยฮิฮิฮิกลับไปเอาของแป๊บ ออกเป็นกันซีซีดีป่าวะ ออกกันซีซีดีกว่า ก็
เราจะดึงผมมาทำไม
หรือว่า
ไม่จริง ตอนนี้
อ้าว แย่งซะงั้น
ก็ยี่เขาไม่ขาทำไมจะยี่โอ้โหจะตาย ไอ้เพื่อนทำอะไรกัน
มาแล้วมาแล้ว มีใครโลไหม
อืม โลกกันดีกว่า
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
โอ้ยโดนดึง เนี่ย
ช่วยแล้ว จุ๊ยแล้วเหรอ
มานาหมด
ใส่จุ๊กเหรอใส่จุ๊ก จุ๊กเหรอจุ๊กเหรอ
มานาหมด
อุ้ย ไม่เอาอันนี้ไม่เอา บาลอนไหม มันไม่จบสักที <laughs> ไม่ไหวนะ แต่มันมีวาดไอ้นี่อยู่อ่ะ อันนี้คือวาดจากเต่าอ่ะ
อ๋อ
วิมีวาดใหม่ด้วย
อืมเป็นมาครับ
เฮ้ยมันเอา เพื่อน
เข้าเหรอ อ๋อ
เอามาเรียบดิ โอ้ยโดนโอ้โห ลาก่อย อ้อยฮุกแมนซะด้วย 2-2 เพื่อนตามต่อได้ปะ
ไม่ช่วยอยู่
โหโดนลีซินเตะ ไม่เป็นเลย พวกนี้นี่ ผมฆ่ามัน
เมื่อยขา
เมื่อยขาไปเมื่อยขาไปผมฆ่ามัน
เมื่อยขาได้เหรอ มีมัตเตอร์ยี่รออยู่
ถ้ามีมาตายี่เราอยู่ก็ถอยเลยก็ได้ ระวังแตก ยังงงๆกับแบบปุ่มอ่ะแบบยังเรียกว่าไงดี ยังไม่สามารถแบบดึงศักยภาพของฮีโร่ตัวนี้ออกมาได้ฮีโร่อีกแล้วแชมเปี้ยน
ใช่
<laughs> กูเป็นอะไร
ลา
เฮ้ยแล้วเอเวลินเป็นไรทำไมต้องคอยมาตัดเลสทุกครั้งเลยมึงได้ใช้เหรอวะถามหน่อย
มีไป
โรคจิตวะเนี่ย ตัวเองก็เหมือนจะเก่งอะครับ
อยู่แถวหน้าไหนบ้านตอน
เรียบร้อย
ตรงบนมีสอง
นี่แบบอยากถึงขั้นอยากจะออกนี่เลยบูทวาร์ปเลยไปช่วยเลยมาละมาละ มาช่วยละ
ล้อมล้อมไปล้อมเลย
มาละ
Run.
เฮ้ยมันจะเอากู โอ้โหแรงโอ้โหโคตรแรง โอ้โห
ไม่ทัน
อุ้ยนาซัดเกินไปเยอะเลย ไม่ต้องออกเดดแดนซ์มาละไม่ไหวว่ะคือรีบใช้บิงไปหน่อยโทษเลย
อืม
แต่เอานี่เลยก็ได้มันตาย3อ่ะเอาบาลอนเลยอุ้ย
อืม
ดิกผิด นาซัดอีกทีมออกเลยวะเดี๋ยวนะ โอ้มันออกไอเนี่ยเหมือนเบดเมลอ่ะ
ขออย่างก็ได้เพื่อน ยิงอยู่เลยด้วย
นะยิงอันตีไปละ น่าช่วยได้อยู่วับ ผมจัดการไปดิ
ไม่ถึง โดนเนี่ย
บ๊ายบายโอ้ยโอ้ย อืมอืม อืม อืมอืม อืม ความหิวนี่มันอร่อยจริงๆ แปลว่าอะไรวะ <laughs> ความหิวนี่มันช่างแม่ง <laughs> มาตีกันให้จบๆเถอะ อยากฝึกนี่ละป่าละ โดนป่ากดด้วยการเปิด stream อย่างงี้ไม่ได้นะครับ มาอมจบเลย ตีได้จะได้ ตีป้อมอย่างเดียวนะไม่เอาอะไรนะ
เอา
ยืมมาไว้เพื่อนยืมมาไว้
ป้อมมันติดจังวะ
<laughs> ปล่อยป้อมให้อย่างเดียวละ เออสวยสวยสวย วู้ เอาวะ เป็นการอัดที่ บอกได้เลยว่าโอเคแล้ว <laughs> อัดคุ้มแล้วตอนนี้ เออให้ได้อย่างนี้ดีวะ
คุ้มเลย
เออคนอื่นไม่กดไลค์ให้ละ
เออเริ่มเก่งแล้ว
MVP ว่ะ
ห้าเลยละ
<laughs> เอาว่ะตานี้มาว่ะ โอเคโอเค
เรื่อง
ถือว่าเป็นการทดลองฮีโร่ ezreal นะครับทุกคนถ้าพูดเหมือนสตรีมเมอร์ เป็นยังไงล่ะครับน้องๆ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูไปถึงตอนจบนะฮะ ยังไงติดตามคลิปต่อๆไปในช่อง SupremeMilk ทาง Facebook นะครับอันนั้นเป็นไลฟ์ส่วนใน YouTube ก็จะเป็น คลิปสั้นๆ ที่เล่นในทุกๆวันนะฮะแล้วก็ตัดๆมาลงนะ ยังไงขอบคุณมากนะครับทุกคนไปก่อนครับเจอกัน